คุณเคยจ้องตาตัวเองในกระจกนานๆไหมคะ ถ้ายังนะ คุณอาจพลาดวิธีเปลี่ยนชีวิตที่ทรงพลังไปค่ะ การสะกดจิตตัวเองเนี่ยด้วยการมองตาตัวเองหน้ากระจกเนี่ยเป็นเทคนิคในการปลดล็อกพลังจิตใต้สำนึกของคุณค่ะ มีงานวิจัยบอกว่าการจ้องตาตัวเองนานๆผ่านหน้ากระจกเนี่ยจะช่วยให้สมองของเราเนี่ยผ่อนคลายอยู่ในคลื่นอัลฟาค่ะ จะช่วยให้สมองเนี่ยลดความเครียดค่ะ และก็เพิ่มความมั่นใจ และก็ยังเสริมสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองในเชิงบวกได้ด้วย นักจิตวิทยาเปิดเผยด้วยนะคะว่าการพูดกับตัวเองเนี่ยด้วยคำพูดเชิงบวก หรือที่พวกเราเคยได้ยินค่ะว่า affirmation ต่อหน้ากระจกทุกวันผ่านการมองตาค่ะ จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจขึ้น มีพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วย ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตนะคะ ลองใช้เทคนิคนี้นะคะ มองตาตัวเองหน้ากระจก แล้วพูดคำยืนยันบวกๆกับตัวเองในทุกๆเช้านะคะ อย่างเช่น ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนสวยและหน้าเด็กตลอดกาลค่ะ ใครดูคลิปนี้จบแล้วเคยสะกดจิตตัวเองหน้ากระจกนะคะ พิมพ์เลข 888 ในคอมเมนต์ให้ด้วยค่ะ